โจทย์เขาบอกว่านักกีฬาหกสิบคน ลงแข่งกีฬาสามชนิดได้แก่วิ่งว่ายน้ำและฟุตบอล โดยแต่ละคนลงแข่งกีฬาชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าจำนวนนักกีฬาแต่ละชนิดแสดงดังแผนภูมิ นี่นะครับแผนภูมิครับผม อ่าก็มีวิ่งว่ายน้ำฟุตบอล จงหาว่ามีนักกีฬาว่ายน้ำคิดเป็นร้อยละเท่าใด เขาถามหาว่านักกีฬาว่ายน้ำคิดเป็นร้อยละเท่าใดนะครับว่ายน้ำก็คือนี่ครับ อันนี้คือว่ายน้ำนะครับสีเขียวนี่ครับ ทีนี้ในโจทย์เขาให้มาว่าวิ่งร้อยละสิบ ส่วนฟุตบอลเขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่เขาบอกแค่ว่าสิบแปดคน เราก็มาดูว่าสิบแปดคนนั้นคือร้อยละเท่าไหร่นะครับ วิธีการหาร้อยละร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์อันเดียวกันนะครับ วิธีการหาร้อยละมีสิบแปดคน จากทั้งหมดหกสิบคนนะครับเราให้เขียนเป็น สิบแปดส่วนหกสิบ ก็คือนักฟุตบอลสิบแปดคน นักกีฬาทั้งหมดหกสิบคนนะครับเหลือสิบแปดต่อหกสิบคือร้อยละเท่าไหร่เราก็ไปคูณหนึ่งร้อยครับ ทีนี้อันไหนตัดได้เราก็ตัดไปนะครับ อ่าอันนี้ศูนย์ตัดศูนย์ เหลือสิบแปดส่วนหกคูณสิบ อ่าหก หนึ่งได้หก หก สาม สิบแปด สามคูณสิบได้สามสิบ เพราะฉะนั้น ฟุตบอลก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสามสิบนั่นเองครับ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าวิ่งมีสิบ ฟุตบอลมีสามสิบแต่เราต้องการอยากรู้ว่าว่ายน้ำเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับนี่ครับว่ายน้ำสีเขียวเนี่ยนะครับ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นี้คือทั้งหมดจะมีหนึ่งร้อยนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยทั้งวงกลมเนี่ยก็คือหนึ่งร้อย ทีนี้เราก็มาลบ ลบนักวิ่งแล้วก็นักฟุตบอลออกไป วิ่งมีสิบฟุตบอลสามสิบรวมเป็นสี่สิบก็หนึ่งร้อยลบสี่สิบครับ เท่ากับหกสิบเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือหกสิบนี้ก็คือว่ายน้ำนั่นเองครับข้อนี้ตอบหกสิบครับผม โอเคนะครับ